เมื่อหมอห้ามผมกินหมู เก้าสิบ วัน
สวัสดีครับ วันนี้นะจะมาพาทุกคนทำไข่เจียวอกไก่บดใส่กระเทียมนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครเคยทานหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันอร่อยมากๆเลยครับ วัตถุดิบที่ต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีไข่ไก่สามฟองครับ กระเทียมครับ ไก่บดครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับ เราจะมาหั่นกระเทียมให้เป็นชิ้นเล็กๆเอาไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาซอยนะครับ ซอยๆสับๆอย่างนี้เลยครับ ให้เป็นชิ้นเล็กๆเลยนะ แล้วก็พักเอาไว้ก่อนครับ หรือว่าถ้าใครมีเครื่องปั่นก็สามารถใช้เครื่องปั่นได้เลยนะ ต่อไปก็จะมาเตรียมไข่ไก่นะครับ วันนี้ใช้ไข่ไก่ทั้งหมดสามฟองนะครับ ตอกลงไปในถ้วยเลยครับ ตามด้วยกระเทียมสับครับ อกไก่บดครับ ปรุงรสกันด้วยน้ำปลา ผงปรุงรสครับ ผงวิเศษครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ พยายามตีให้ขึ้นฟองน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ทำแบบไข่เจียวกรอบๆนะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็เทไข่ลงไปได้เลยครับ เดี๋ยวขั้นตอนนี้นะครับ นัดใช้ตะหลิวดันเข้าไปอย่างนี้นะครับ จะช่วยทำให้ไข่เจียวของเราหนานุ่มฟูนะครับ พอไข่ของเราเริ่มสุกนะครับ เราก็พลิกด้านได้เลยครับ โอ้ ขั้นตอนนี้ลุ้นมากครับว่าจะรอดหรือไม่รอด อันนี้ถือว่ารอดอยู่ไหม โอเค ไข่ไม่แตกถือว่ารอดแหละ พอไข่สุกแล้วนะครับ เราก็จะเอาขึ้นมาเสลียดน้ำมันไว้บนตะแกรงอย่างนี้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไข่เจียวของเรา ตกแต่งด้วยผักชีเล็กน้อยนะครับ ถ้ายังไม่เคยทานเนี่ยแนะนำให้ไปลองทำตามกันได้นะครับ รับรองว่าข้าวสวยหมดหม้อแน่นอนครับ ถ้าเย็นนี้เพื่อนๆยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรทานนะครับ แนะนำเมนูนี้เลยครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันนะครับ